พี่กุ้งแกไม่อยู่ข้างในจริงๆครับ
ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ฉันถามว่าเขาเป็นใคร
กุ้ย พี่สั่งไว้ว่าไง ไม่ให้ใครเข้ามาไม่ใช่เหรอ
ผมห้ามแกไว้แล้วจริงๆครับพี่แต่ห้ามไม่อยู่ครับ
ออกไปเลยปะ
บอกมาสิว่าเขาเป็นใคร
เหมย ในเมื่อคุณก็เห็นทุกอย่างแล้ว ผมก็จะไม่ปกปิด ผมคบกับน้องเขามาช่วงหนึ่งละ คุณจะเอาเท่าไหร่ก็ว่ามา
พี่คิดว่าที่ฉันมาวันนี้ฉันต้องการเงินพี่งั้นเหรอ
ใช่ ถึงแม้จะเลิกกัน พี่ก็ไม่ให้เธอไปตัวเปล่าหรอก
ถ้าฉันต้องการเงินพี่จริง ตอนนั้นฉันจะทนยอมลำบากกับพี่เหรอ ฉันช่วยพี่เล่ขายของตามตลาดนัดทุกวัน ดื่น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 ต้องออกไปส่งของ ลำบากแค่ไหน ฉันก็ไม่เคยบ่นสักคำ ตอนนี้พี่มีทุกอย่างแล้ว แล้วพี่กลับหักหลังฉันด้วยกันนอกใจฉันเนี่ยเหรอ พี่ยังเป็นลูกผู้ชายอยู่ไหม
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะ ช่วยส่องกระจกดูหน้าตัวเองด้วย เรื่องแบบนี้อ่ะจะโทษผู้ชายฝ่ายเดียวไม่ได้
ใครอนุญาตให้เธอพูด เอามือออกไปนะ
ซอครับ ซอใจเย็นหน่อยครับ ใจเย็นครับ
พอได้แล้ว คุณไม่ต้องมาเรียกร้องความสนใจอะไรจากผมหรอก ผมบอกคุณแล้ว ผมจะไม่เอาเปรียบคุณ ในบัตรนี้มีอยู่สองล้าน รหัสเป็นเบอร์โทรคุณเลขท้ายหกตัว แบบนี้เป็นลูกผู้ชายพอหรือยัง พวกว่าไง
พอแล้วนะซอ ใช่ พอละ พอแล้วนะครับ
คุณช่วยเอาเงินนี่แล้วกลับไปซะ
ยินมองอะไรอยู่ล่ะไม่ได้ยินเหรอ รีบไปสิ เราไม่ต้องกลับมาอีกนะ
ที่ผ่านมาถือว่าฉันตาบอด ที่ไปรักคนที่เห็นแก่ตัวอย่างพี่ พี่อย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน
หยง
ครับ
เอาบัตรไปให้ซอ ไปสิ
ครับพี่
พี่ ซอน่าจะไปไกลแล้วนะ
หมดหน้าที่เธอแล้ว เธอออกไปได้ละไป
พี่ฟู พี่ฟูเอาเงินให้ซ้อหมดเนี่ย พี่จะทำยังไง
สองสามปีที่ผ่านมาเนี่ย อาซอลำบากกับพี่มาเยอะ ตอนนี้บริษัทก็เจ๊งแล้ว พี่ไม่อยากให้เขามาลำบากกับพี่ แต่พี่ยังมีพ่อเองอยู่นี่ เรามาช่วยกันหาวิธีว่าจะทำยังไงให้ผ่านวิกฤตนี้ไปดีกว่า
หาวิธีบ้าบออะไรพี่ ถ้ามันมีวิธีอ่ะบริษัทเจ๊งแบบนี้เหรอ ถ้าถามผมนะ ตัวใครตัวมันดีกว่า
เฮ้ยเชน มึงพูดแบบนี้ได้ไงวะ
ก็กูพูดความจริงอ่ะ พี่ฟู่ตามหลักแล้วนะ เงินที่พี่ให้อาซอไปสองล้านอ่ะ ผมก็ต้องมีส่วนในนั้นด้วย
เชน พี่เคยเอาเปรียบมึงสักครั้งไหม ตอนได้กำไรมา เคยแบ่งมึงขาดสักบาทไหม
มันก็ถูกนี่พี่ เราทำธุรกิจด้วยกันอ่ะแล้วอย่าได้เงินแล้วนี่
แต่เราเคยสัญญากันแล้วนี่ มีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมสร้าง มีปัญหาเราก็มาช่วยกันแก้ไม่ใช่เหรอ
แค่ ตอนนี้เงินพี่ก็ไม่เหลือสักบาทละ บริษัทก็เจ๊งอย่างนี้ ยังมาอ้างพี่อ้างน้องอีก ขอโทษนะผมไม่อินด้วยว่ะ เชิญพี่นั่งโง่คนเดียวเถอะ
เชนเดี๋ยวก่อนเชน
หงแล้วมึงจะไปไหน
พี่ฟู ผมว่าไม่เอาหลอกตัวเองละ เชิญพี่นั่งคุณเถอะ
พี่ฟูครับ
ไอ้หยง มึงก็ไม่ต้องมาเสแสร้งละ มึงจะไปไหนก็ไปไป
พี่ฟูครับ คืออาซอมีเรื่องจะคุยกับพี่ครับ
อ้าวคุณกลับมาทำไมอีกล่ะ เงินไม่พอใช่ไหม ลงไปรอข้างล่างเลย เดี๋ยวเอาไปให้
พี่เลิกแสดงได้แล้ว หยงเล่าให้ฉันฟังหมดแล้ว พี่ฟู่ ถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้แต่งงานกัน แต่สำหรับฉัน พี่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตฉันไปแล้ว ตอนเราคบกันแรกๆ เราก็ไม่มีอะไรเลย เราสองคนเดินทางมาถึงวันนี้ได้ ฉันก็พอใจมากแล้ว ฉันรักในตัวพี่ ไม่ใช่เงินทอง ขอแค่พี่รักฉัน ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน ฉันก็ยอม ชีวิตคนเรา มันต้องมีสักครั้งที่เราต้องตัดสินใจยืนหยัดกับใครสักคน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะอยู่เคียงข้างพี่ และนี่เป็นสิ่งที่ฉันเลือกแล้ว พี่ฟู่ ยังไงพี่ก็ไล่ฉันออกไปจากชีวิตพี่ไม่ได้หรอก
พี่ฟู่ หลายปีที่ผ่านมา ก็มีแต่พี่ที่คอยดูแลผมมาโดยตลอด พี่ดูแลผมดีมาก ถึงว่าผมจะไม่มีการศึกษาไม่มีความรู้อะไร แต่ผมก็รู้ว่าใครดีกับผม ผมก็ต้องดีกับเขา เกิดเป็นคน ต้องรู้จักบุญคุณคน ใช่ไหม ชีวิตนี้พี่เหมยกับโยกแค่นี้พี่ก็พอใจแล้ว